สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่ผมเอิร์ธเช่นเคยครับ ข้างๆผมนี้ครับนี่คือรถตู้รุ่นใหม่นะครับต้องบอกว่าหน้าตาก็จะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือรอบนี้ครับเขาจะมาในรูปแบบ เจ็ด ที่นั่งเพิ่งเปิดตัวกันวันนี้เลยครับวันที่ถ่ายทำกันนี้เลยนะฮะนี่ก็คือ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า นั่นเองครับรอบนี้เขาปรับเปลี่ยนครับเพิ่มเติมเบาะแถวสุดท้ายครับให้มี เจ็ด ที่นั่งครับส่วนรายละเอียดในรอบนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบดีกว่าครับ นี่คือ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า นะฮะในรุ่นที่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะฮะต้องบอกว่าสิ่งเขาเปลี่ยนแปลงไปมีแค่มีแค่นะครับสองอย่างเท่านั้นนะครับเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับนี่คือล้อ Max นะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่น หก ที่นั่งครับมันจะเป็น ยี่สิบ นิ้วนะฮะแกดูเนี่ยไซส์ยางครับเป็น สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า อันนี้บอกเลยว่าคันนี้จะเป็นตัวรุ่น เจ็ด ที่นั่งครับนี่คือสิ่งเปลี่ยนแปลงแรกนะฮะนี่คือ Max ลายเดิมด้วยนะครับแต่ว่าขนาดต่างกันไปเท่านั้นเองครับสิ่งต่อมานะครับที่ ปรับเปลี่ยนไปก็คือตัวเบาะแถวสามนั่นเองครับนี่ฮะมันจะเป็นเบาะแบบพับได้ หกสิบ สี่สิบ ตัวนี้จะเพิ่มแบบเข็มคงเข็มขัดอะไรให้มาเป็นสามที่นั่งนะครับนี่สังเกตดูนี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนู้นนะจะมีเข็มขัด ให้สามเส้นแล้วก็พับได้นะพับได้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูนะมาเปิดประตูท้ายกันนะฮะ ประตูท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิมครับเปิดมา เราจะเห็นเบาะตัวนี้นะครับที่จะพับได้นี่จะเห็นดูว่าด้านซ้าย เป็นแบบสี่สิบด้านขวาเป็นแบบหกสิบนะครับก็เอาเป็นว่า ประตูเบาะรถตู้อ่ะอ่าเขาพูดง่ายๆเป็นแบบนี้ นะครับ เออ ดึง คลิปนี่อันนี้คือพับลงไปนะครับถามว่าเอนได้ขนาดไหนลองดูนี่ เอนได้ลึกขนาดนี้เลยนะครับ เอนได้ลึกขนาดนี้เลยถือว่าดึงดึงกึบ นี่ เอนได้ลึกขนาดนี้นะฮะเอา ตัวนี้ลงนี่ ก็ เอนได้อย่างนี้เลยนะฮะ ปึ๊บนี่เห็นไหม นี่ นี่นี่ฮะอ่า ก็เรียกได้ว่า เอนแบบสบายๆแล้วก็มีที่เท้าแขนตรงนี้พับได้ประมาณนี้นะครับส่วนระบบอำนวยความสะดวกทุกอย่างข้อมูลอะไรพวกนี้จริงๆแล้วไม่ต่างจากตัวที่เป็น ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เป็น หก ที่นั่งเลยนะครับนี่คือแค่สองความแตกต่างที่เกิดขึ้นครับส่วน รายละเอียดเดิมๆที่ยังคงเหมือนเดิมมีอะไรบ้างเอาแบบคร่าวๆนะคงจะไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่ามันเสียเวลา <laughs> เพราะว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูกันว่า คร่าวๆรายละเอียดที่ยังคงเดิมมีอะไรบ้างครับ เอาใหม่ฮะคือจะบอกว่าสิ่งที่เพิ่มเติมนะเปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างนึงนะครับก็คือตัวเบาะนะครับเบาะแถวสองเนี่ย เขาจะแคบลงนะสังเกตว่า ตรงนี้เขาจะมีช่องทางเดินตรงกลางนะครับให้เดินผ่านไปได้นะครับแล้วก็จะมีตัว เนี่ยฮะ นี่สำหรับวางของได้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ เอาลงได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ เบาะตัวนี้แคบลงต้องบอกว่าแคบลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยปีกตรงนี้มันจะหายไป ถ้าเป็นตัวรุ่นหกที่นั่งครับ มันจะไม่สามารถเดินผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะ เดินผ่านได้ แล้วก็มี option นี่นี่นั่นได้อีกมากมาย แล้วก็ตัวตรงนี้ฮะ ตัวที่ควบคุมที่เป็นระบบต่างๆอะไรตรงนี้เขาก็ถูกหายไป ก็คือเบาะเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรถเจ็ดที่นั่งทั่วไปครับ MPV ในในกลุ่มนี้เขาจะเป็นไซส์นี้เพียงแต่ว่า ถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า ในส่วนที่เป็นหกที่นั่งนะครับ มันจะใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองใหญ่กว่าตลาดทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้นี่เองครับตัวเบาะที่ถูกเปลี่ยนแปลงไป มันเลยทำให้ราคานั้นค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ก็คือ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในรุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นตัวหกที่นั่งนะครับ ก็จะ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับ มาลองนั่งดูฮะนี่มันเลื่อนกลับยังไงครับคุณช้าง
ไม่ทราบเลย
<laughs> อ่านี่ไงเนี่ยกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวฮะนี่ นะมันเลื่อนกลับไปนะ นี่ เราก็มีเพื่อนร่วมซีนเหมือนเดิมนะฮะนี่ช้างจาก เช็คราคานี่
ครับ
ก็นั่งสบายเหมือนเดิมครับอาช้างได้ให้ดูโน่นเบาะ memory ได้ถูกไหม
เออใช่เนี่ยเนี่ย
เบาะเขา memory ได้มี memory นะฮะ
มันมีจอตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ ไงว่าไงนั่งแล้วสบายไหม
ก็สบายเลยครับ มันก็มันสบายแหละรถสเต step นี้สบายอยู่แล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครบถ้วนเลย
อ่า
นั่งสบายแล้วก็ลูกเล่นเยอะมาก คือไม่ได้พักผ่อนหรอกมัวแต่นั่งเล่น
อ่า ใช่ครับมีหน้าจงหน้าจอไว้ให้เล่น
หน้าจอนะ โอ้จอนี่แบบ
จอใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเขาจะมีกล้องตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อ
เอาไว้ตรวจจับนะครับตรวจจับตัวที่เป็น พฤติกรรมการนั่งหรือว่าอะไรพวกนี้ของพวกเรานะไม่รู้ว่ามันเป็นกล้องบันทึกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาจริงๆผมพูดตรงๆว่าคันนี้ผมยังไม่ได้เคย
นั่ง อืม อืม
test เลย
เออยัง
อ่าช้างช้างเคย test ไหมฮะ
ยังยังฮะยัง
ยังเหมือนกันใช่ไหมฮะก็จะบอกว่าเป็นค่ายที่ให้ยืมรถยากมากนะครับเพราะว่าคิวยาวมาก
อืม คิวยาวนะ
ใช่คิวยาวมากแล้วก็ประตูเขาเป็นประตูสไลด์นะครับมีแบบไฟฟ้าแล้วก็มันมี ambient เนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับเท่าที่รู้เนี่ยมันเป็นอะไรเป็นตู้เย็นด้วยป่ะ
อืม
นี่ไงเป็นตู้เย็นนะครับเปิดมาเนี่ยครับเป็นช่องนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้เนี่ยก็เป็นระบบไฟฟ้านะ นี่ปิดไปแล้วก็มีช่องที่เป็น เอ่อ ยู เอส บี Type C นะให้อีกนี่ร้อยวัตต์เลยนะ ร้อยวัตต์เลยนะเฮ้ยเร็วเร็วมากฝั่งนี้หกสิบฝั่งนู้นร้อยนะครับ แล้วก็เบาะมันก็ปรับรูปแบบต่างๆคือปรับนอนได้เลยอะไรประมาณนี้นะแบบไหนไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สิเอออันนี้ นี่ มันก็จะนอนนะคุณอาจจะ อ่ะนี่เห็นไหม
เออว่ะนี่มี
นี่ไงเห็นไหมเอาโอ้ยข้างนู้นเท่กว่าอีกอ่ะ
ข้างนี้
คันนู้นเท่กว่าอีกอะ
กดสวิตช์เดียวเอาเท้าขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ
เฮ้ย นั่นคือนอนเลยนะผมกลับไปที่เดิมนะ
โอ้
โอ้ยฝั่งนู้นเท่กว่าอีกนะ
มีรองขาไอ้รองน่องขึ้นมาด้วยครับ
อ่าโอ้ยนี่เป็นที่นอนเลยนะ เป็นที่นอนเลยนะนี่
โอ้จริงจังจริงจังมาก
เห็นไหมโอ้เห็นไหมโอ้ยเป็นที่นอนเลยนะ โอ้สบายมากครับอ่ะนั่นคืออะไรนั่นคือเปิดขึ้นมาเพื่อจะดึงอันนี้ป่ะ
นี่นี่นี่
อ่าอ่า คุณใช้ไม่เป็นนี่เขาเป็นบังแบบนี้จะไม่ให้ไฟฟ้า
ทำไมไม่ไฟฟ้า
ทำไมไม่ไฟถูกทำไมไม่ไฟฟ้า
สามล้าน
คันนี้สามล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะแต่จะไม่ไฟฟ้านะอ่า
ไฟฟ้าเหอะ มาขนาดนี้แล้ว ไม่หรอกคงใส่ไม่ไหวแล้วตรงนี้แผงคงเต็มไปด้วยอิเล็กทรอนิกส์หมด
อ่าใช่ก็จะเป็นไปได้นะครับอ่ะอันนี้คร่าวๆนะครับเรามาดูข้อมูลนะครับของ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ครับรถตู้ MPV แบบเจ็ดที่นั่งครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าสเปคเนี่ยเขาเหมือนกับตัวที่เป็นตัวหกที่นั่งแหละไม่ต่างอะไรกัน ต่างกันแค่ล้อแล้วก็เบาะเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมานะครับพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังแรงสูงสุดอยู่ที่หกร้อยสามแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบสามนิวตันเมตรครับเป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับก็ต้องบอกเลยว่า แรงจริงที่สำคัญคือเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ครับขนาดใหญ่มากคือหนึ่งร้อยสิบหกกิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่หกร้อยแปดสิบหกกิโลเมตรครับจากการชาร์จหนึ่งครั้งครับตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นั่นเองครับแล้วก็ช่วงล่างของเขาครับเป็นแบบถุงลมนะฮะทั้งสี่ล้อเลยโดยช่วงข้างหน้าครับเป็นแบบปีกนกคู่นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ multi-link อิสระด้วยนะฮะ นี่ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างยังคงดู luxury เหมือนเดิมเลยดูด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเป็นไฟนะครับด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็จะมีตัว เนี่ยถ้าเราดูตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี Projector นะครับสำหรับการเป็น headlight หลักนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Daytime Running Light อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเซ็นซงเซ็นเซอร์มีเรดาร์มีอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะก็ใหญ่เหมือนกับตัวเดิมนะครับแล้วก็มีคำว่า ZEEKR ตาอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหต้องบอกว่า ยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็น เอ ดี เอ เอส นะครับที่เป็น กล้องหน้านะครับมาให้ด้วยด้านข้างครับกระจกกระจกใช้สีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นกล้องอยู่เต็มไปหมดตรงนี้ก็คือกล้องตรงนี้ก็คือกล้องนะครับตรงนี้ก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยจะใช้จับเรื่องของ ความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะครับมือจับแบบใหญ่ๆอย่างนี้ฮะนี่ยื่นออกมาเป็นสีเงินเราจะเห็นว่ามีข้างในครับมีการตกแต่งที่มีความสวยงามเหมือนเดิมนะฮะหน้าจอขนาดใหญ่นะครับแล้วพร้อมกับตัวตรงนี้ที่เป็นหน้าจอคลัสเตอร์สำหรับบอกข้อมูลการขับขี่ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัย สวยงามแบบนี้เลยนะฮะมีตัวตรวจจับนะครับ นี่ที่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เราได้เห็นว่าการพฤติกรรมการขับขี่ของเราเป็นอย่างไรนะครับ นี่ตัวหน้าจงหน้าจอก็มีขนาดใหญ่นะนี่ แบบนี้เลยนะครับ มีหัวเกียร์นะครับ อยู่ตรงนี้ครับมีแท่น wireless charge มีช่องวางแก้วนะครับ เปิดมา นี่มีแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอันนี้เป็นรีโมทนะ ดูการตกแต่งนะครับ นี่ตรงนี้เขาก็ยังเป็นกำมะหยี่นะฮะ แล้วก็มีตัวที่เป็น Head Up Display ตรงนี้ขนาดใหญ่มากนะ แล้วก็จะมีระบบ เอ อาร์ ใส่เข้ามาด้วยนะครับ มีลำโพงนะครับทั้งหมด สามสิบ ตำแหน่งนะ ระบบเครื่องเสียงเขาดีมากนะครับ แบบดีแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวการตกแต่งตรงนี้สวยงามนะครับ มีหนังตรงนี้นะฮะ เบาะปรับไฟฟ้า มีหลังคาที่เป็นแบบ Dual Glass Roof นะครับ ก็เปิดได้ให้มันดูขนาดใหญ่ได้เออตรงนี้นะฮะ ก็เป็นตัวของ ภาพรวมคร่าวๆนะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีตา ZEEKR อยู่ตรงนี้ ที่เหลือก็ เหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูว่านั่งเบาะหลังเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวเรามาลองนั่งแถวสุดท้ายดูนะครับ ว่าสบายดีไหมครับ ผมกดปุ่มตรงนี้นะ กดปั๊บมันจะเลื่อนนะครับขึ้นไปด้านหน้านะครับ เพื่อให้ผมเข้าไปข้างหลังได้นะนี่แล้วก็ทำการพับให้เรียบร้อยประตูเป็นแบบไฟฟ้านะ ผมก้าวเข้าไปปั๊บ ปึ้ง นะฮะ ให้เขาเลื่อนกลับมานะครับ กดปุ่มตรงนี้ เขาก็จะเลื่อนกลับมานะฮะ นี่ นี่โอ้ สบายฮะนั่งได้สบายนะครับ ตัวเบาะข้างหลังนะครับมันจะเป็นเชือกนะครับในการดึงนะครับ นิดๆหน่อยๆนะฮะนี่ ก็นั่งได้สบายสบายฮะตัวเบาะตัวนี้ดึงขึ้นมาเฮ้อได้อยู่นะฮะสามารถเดินผ่านตรงกลางได้ด้วยถ้าเกิดแบบว่ารีบนะฮะไม่อยากรอนะฮะก็เดินผ่านตรงกลางได้ตรงนี้ นะครับ เราก็มานั่งตรงนี้นี่ ที่นั่งตรงนี้นี่คือแบบสุดๆแล้วนะครับที่วงกุ้งวางแก้วอะไรตรงกลางมีตัวชั้นที่วางได้ด้วยก็ประตู กดปุ่มเดียวนี่เห็นไหม นี่เรียบร้อยหายไปเรียบร้อยกดเปิดใหม่นะฮะนี่อีกทีหนึ่ง นี่เป็นไงนี่สบายสุดๆนะฮะแล้วก็นอนได้อย่างที่เห็นไปแล้วนะฮะนี่คือภาพรวมครับของตัว ZEEKR นะครับส่วนราคารอบนี้เขาจะปรับเป็นเท่าไหร่บ้าง ไปดูนะฮะสำหรับราคาค่าตัวนะครับของ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่นนี้นะฮะในตัวที่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับก็คือเปลี่ยนเบาะหลังนะครับแล้วก็ล้อแม็กซ์ใหม่จาก ยี่สิบ กลายเป็น สี่สิบเก้า นิ้วครับราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาเข้ากับตัวเดิมตอนเปิดตัวนะครับเมื่อครั้งก่อนครับรุ่นนั้นที่เป็น หก ที่นั่งเปิดตัวที่ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันแต่รอบนี้ครับราคาในรุ่น หก ที่นั่งครับเขาจะปรับเปลี่ยนนะครับขยับขึ้นไปนะครับกลายเป็น สามล้านหนึ่งแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สิทธิประโยชน์ยังมีครบถ้วนเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นแถมฟรี wall charge นะครับ ราคา เจ็ดหมื่น บาทพร้อมติดตั้งนะครับ ในส่วนของรับประกันตัวรถก็ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนของตัวแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้รับประกันทั้งหมด แปด ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรครับก็ รายละเอียดมีอีกมากมายครับ ใครสนใจนะครับ ไปดูได้ที่โชว์รูมครับของทาง ZEEKR ทั้งหมด สิบ สาขาทั่วประเทศครับ ไปดูกันได้เลยครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ และที่สำคัญ อย่าลืมลองขับด้วยเลยค่ะครับเพราะคุณจะได้รู้เลยว่ารถคันนี้มันดีจริง ๆ หรือไม่แล้ว มันเหมาะสมกับราคาที่คุณจ่ายไป สาม ล้านกว่าบาทหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับแบบสั้นๆคร่าวๆจริงๆครับเพราะว่าสเปคทุกอย่างครับ ถ้าใครอยากรู้แบบเต็มๆนะครับ ถอยหลังกลับไปนะครับที่ ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที่เราเคยพาไปพรีวิวกันมาก่อนแล้วในรอบก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นรุ่น หก ที่นั่ง สเปคเหมือนเดิมทุกอย่างอย่างที่บอกไปเปลี่ยนแค่เบาะแล้วก็ตัวล้อแม็กซ์เท่านั้นเองที่ขนาดเล็กลงนะฮะตัวลายเนี่ยเหมือนเดิมครับ ก็เลยทำให้คลิปนี้ก็อาจจะเป็นสั้นๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรอบคันแบบนี้ครับ การพาขับรถรีวิวจริงๆครับ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับ ที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปเพิ่มใหม่ๆ มันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ